เฮ้ยตัวประหลาด
เฮ้ย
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 เฮ้ยเรียกเด็กมานี่เรียกเด็กมานี่
เรียกเรียกคว้า เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยดูเด็ก
นี่มานี่มา
ดูเด็กก่อน
มานี่
อะไรวะ ตัวเหี้ยเหรอวะ
พี่เห็นไหม
ไม่รู้ว่ามันวิ่งไล่ตามมาตั้งนานแล้ว เอาทูวิ่งวิ่งวิ่ง โดนมึง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะพี่ๆนี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยผมก็ได้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
สวัสดีครับจากช่องกิจเคทีนะครับ
สวัสดีครับจากช่องเข้ามากับทูครับ
แล้วก็
สวัสดีครับผมชายใหญ่นะครับ
ชายใหญ่เนี่ยได้เล่นกับ น้องนะจาก เมืองลับแลหรือเปล่ากิจ
ใช่ครับ
ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปฟังกับพวกเพื่อนๆนะเพราะขาผมเจ็บผมเนี่ยอยู่ ข้างนอกนะผมเลยไม่ค่อยรู้เหตุการณ์นะคือแค่ไปเอาตัวน้องมานะก็ผมจะให้เพื่อนกินเนี่ยเล่าเหตุการณ์ตอนที่ เจอชายปริศนาคนนั้นนะ
โอเคครับพี่ๆก็ตามที่เล่าไปนะพีไม่สามารถเดิน ไปตรงน้ำได้นะเนื่องจากว่าเท้าของพีนะมี แผลนะพี่ๆก็พวกผมเดินเข้าไปนะได้เห็นชายนะพี่ๆซึ่งพีเห็นไปตอนที่เอามาเห็นนะแต่ว่าไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะ
เห็น ใช่
ซึ่งเราเห็นนะพี่เป็นชายปริศนานะเดินออกมาจากทางเขานะ ซึ่งตามที่ผมคาดไว้กับเพื่อนๆนะน่าจะเป็นคนในเมืองแน่นอนนะ ซึ่งเขาอ้างว่าเป็น น้าชายของเด็กคนนี้นะแล้วก็ เขาบอกว่าเขาอะออกมาเขาไม่เจอเด็กนะแต่ว่าเขาเจอแหวนนะพี่ๆเขาบอกนำกลับเข้าเมืองไปละ ซึ่งถ้าอยากได้ แหวนกลับไปให้เด็กคนนี้จริงๆเราต้องนำเด็ก เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเด็กจริงๆของเขานะ ก็พี่ถ้าเรานำไปแล้วถ้าเขาให้จริงก็ผมว่าน่าจะให้จริงอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่
ถ้าเป็นคนในเมืองอะแต่ถ้าสมมุติเราเด็กปลอมๆไปให้เขาก็ไม่ให้หรอกนะ
ใช่เพราะชาวเมืองพวกนี้เขาจะไม่พูดโกหกนะถือศีลนะพี่
ใช่ครับ เขาเป็นคนไม่พูดโกหกนะผมก็มั่นใจอยู่แล้วว่าเขาต้องให้ เพราะพี่ๆนะซึ่งตอนนี้เราไปรับเด็กมาแล้วตอนนี้เด็กก็อยู่กับเรานะ เราก็จะต้องเดินทางไปซึ่งท่านฤาษีได้ตักเตือนเราด้วยนะ
ใช่ ตักเตือนแบบ ก็เอาเรื่องอยู่นะพี่ๆเพราะว่าสิ่งที่ท่านฤาษีเตือนเนี่ยตลอดเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย ท่านฤาษีบอกว่าอันตรายมากๆเลยนะพี่
เหมือนว่าจะมีบททดสอบด้วยไง
แล้วก็ที่ควรระวังที่สุดนะก็เขาก็ท่านฤาษีก็ได้บอกว่า ระวังมนุษย์ที่เดินสี่ขา
ก็
ก็ประมาณนี้
ก็พวกผมเนี่ยก็จะทำให้เต็มที่นะเหมือนเป็นท่านฤาษีบอกเนี่ยเป็นบททดสอบจิตใจพวกผมทุกคนเลยนะพี่ๆพวกผมเนี่ยก็ต้องทำให้ได้นะ
ครับพี่แล้วก็นะ ครับพี่ๆจากที่พี่ๆเห็นนะเขาได้ตกลงอะไรเราบางอย่างนะถ้าเรานำเด็กหรือหลานชายของเขากลับไปให้นะพี่ๆเขาจะให้บางสิ่งบางอย่างกับผมแต่ผมไม่ได้อยากได้นะแต่ว่าอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เขาจะให้เป็นอะไรเพราะว่า
ใช่
สิ่งที่ในเมืองอะอยากจะรู้นะว่าเขาจะเอาอะไรออกมาให้อาจจะเป็นของที่ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ใช่หรืออาจจะเป็นของมีค่าก็เป็นไปได้นะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะออกเดินทางอะไรนะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ พวกผมทั้ง4คนด้วยนะพี่ๆส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็ผมฝากวอนติดตามให้พวกผมทุกคนด้วยนะพี่ๆไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็กิจเนี่ยอยู่กับน้องแล้วนะพี่ๆ
มันจะเกิน
เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะถือกล้องให้กินนะเพราะว่ากินเนี่ยก็ เป็นคน พา เด็กคนเนี้ยไปที่
โอ้ยเจ็บตีนใช่ไหม
เมืองลับแลนะ
นี่นะพี่ๆก็เดิน จูงมือกันไปดังพี่ดังน้องนะ ยังกับพี่น้องใส่เลือดเดียวกันนะ
นี่ก็คลอดออกมาจากคนเดียวกันเลยนะพี่
ทั้งสองเนี่ยก็รักกันมากๆเลยนะ
พี่ๆอาจจะเห็นน้อง
โนเอเกิด
พี่ๆอาจจะเห็นน้องแต่งตัวแบบว่าเหมือนผู้หญิงไปนะแต่ว่าชุดที่เรามาให้เอามาให้เป็นชุดผู้หญิงนะ
เพราะว่า
ใช่ครับรองเท้านี่ก็
วันแหววมาก
พี่ก็เป็นคนเอามาให้เองกับมือเลยนะ แต่ก็อย่าไปสนใจครับมีใช้ก็พอแล้วนะคนนะ
แต่น้องเป็นผู้ชายนะพี่ๆไม่ใช่ผู้หญิง
แต่น้องเป็นผู้ชายนะครับน้องชื่ออะไร
ใช่
น้ำเมยนั่นแหละว่า น้ำเมยนั่นแหละ เขาบอกเมย จู่
จู
ไม่จู้
จู
มัน ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะจู่ อาจจะเรียกยากหน่อย
อาจจะเรียกยากไปหน่อยนะเหมยจู้เหรอ เหมยจู้ใช่ไหม
จู
จู่เมยจู่เนี่ย
ชื่อยังกับคนจีนเลยนะเหมยจู้
ใช่
เหมยจู้ ชื่อยังกับพวกแบบ นักสู้จีนเลยนะ
แต่ถ้าเมื่อยนี่คือนอนนะพี่
ไปไหนอะ
อยู่ไหนอยู่ข้างหลัง
พังครัว
ไปข้างล่างไม่เหรอ
ข้างหลังแล้วพ่องพูดอะไร
พังคู่
พ่องพูด มันเด้อเฟอนะ
อ่ะ
เนี่ยเดินทั่วเชียเนี่ยโอ้ละ จะเพิ่นะ
ตอนนี้กิจก็ได้ถามน้องนะว่า
เด็กคนนี้ก็ได้หลงออกมาจากเมืองลับแลนะ
ใช่
ซึ่งเป็นที่ชาวบังบดเนี่ยได้อาศัยอยู่แล้วทุกคนนะ
เขาบอกเมื่อกี้เด็กคนนี้บอกว่านี่
ใช่นะพี่
อันนี้ผมถามไปว่าเคยเจอนกไหมเขาบอกว่า เคยนะแต่นก ในเมืองนี้มันลักษณะไม่เหมือนแบบนี้
โอ้เจ็บตีน
จะตัวใหญ่กว่า
เดี๋ยวป่ะ
เขาบอกนกที่นี่ตัวโคตรเล็กเลยเขาบอก
อืม
จริงเหรอ
ต่างจากที่เมืองมากเลยนะ
เขาบอกว่านกที่เนี่ยตัวเล็กมากๆเลยนะ
ซึ่งถ้าเราได้เจอนกในเมืองเขาตัวใหญ่มากเลยเขาบอก
เขาได้บอกเขาได้บอกอะไร
ได้บอกอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า
กิจลองถามดิ
เขาบอกแค่นี้นะว่านกแค่ตัวใหญ่เพราะเมื่อกี้
อืม
ผมถามเหมือนไงว่าเคยเจอนก แบบคนนี้แบบคนนี้ไหม
อืม แล้วมีสิ่งแปลกๆไหมแบบสัตว์แปลกๆอ่ะลองถามน้องหน่อยได้ไหม
เออเนี่ยโอเลเนี่ย ไงเพิ่นนะ เนี่ยเดอภาษา ฉันสามเมน้ำเมยเชีย นะสาเบอร์ฉันอะไร
เยอะ
สาเบอร์ฉันอะไร ฮะ
เยอะ
เขาบอกนะ เขาเคยเจอเอ๊ะในเมืองอะมันมีสิ่งลี้ลับเยอะในเมืองเขาอะ
อืม
ก็จะมี พวกเนี้ย ยังไงอะพวกอายุยืน มันจะมี ไม่เหมือนกับในของเราเลยนะเขาจะเขาเล่าอายุยืนแล้วก็ พวกที่ แรงเยอะมากๆเลยซึ่งเขาบอกว่า
อืม
เด็กคนนี้บอกว่า เราแรงพวกมาแรงน้อยกว่าคนที่ในเมืองเขาเยอะมาก
อืม
ในคนในเมืองเขาเนี้ยยกหินนี่ก้อนโคตรใหญ่อะ
แสดงว่าเราก็โชคดีนะที่เรา
ก็
ไม่ปะทะกับชายที่ปรากฏตัวให้เราเห็นเมื่ออยู่ตอนอยู่น้ำตกกันนะ
ใช
เราสี่คนอาจจะไม่รอดเลยนะ
่
เพราะจากที่เด็กคนนี้เล่า เป็นคนแรงเยอะด้วยไง
แล้วก็ทางที่เดินไปเนี่ยชันมากเลยนะ
ใช่
ขึ้นเขาเราก็ขึ้นเขากันมาหลายลูกแล้ว
ดูเหมือนเด็กคนนี้เนี่ยจะไม่เหนื่อยเลยนะ
แต่พวกผมเนี่ย เกิดอาการหอบแล้วนะพี่ ก็ชายใหญ่เนี่ยได้เตรียมน้ำมานะพี่ถือว่าชายใหญ่เนี่ย
ผมก็
คาดการไว้ดีมากเลยนะ
ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย ก็พยายามก็หายนะ
ใช่ ผมก็ไม่ได้เดิน ป่านาน ผมนะก็เกิดอาการเหนื่อยนิดหน่อยนะพี่ แถมเจ็บขาด้วยนะ
ก็ค่อนข้างอีกไกลนะทุกคนก็จะถึงนะ ถ้าน้องนั่งพักผ่อนนี้ก่อนนะ นั่งพักผ่อนนี้ก่อนดีกว่า
เราก็จะนั่งพักกันก่อนนะพี่
ทำได้จ้ะ
ที่เราถามดีว่าตอน
น้องบอกไม่เหนื่อยเลยด้วยเราเหนื่อยกันนะ น้องเป็นคนที่ จากเมืองนี้เป็นคนที่เหนื่อยยากมากเลย
อืม
เอาไงจะนั่งพักหรือไม่นั่งพัก
ให้เรานั่งพักกันเพราะน้องไม่เหนื่อยแต่เราเหนื่อยเพราะคนในเมืองน่าจะไม่เหนื่อยกันหรอก
ใช่
โอเค ผมก็วางสัมภาระตรงนี้แหละ
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าใครเหนื่อยไหมแต่ผมเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยนะพี่ๆเจ็บขาด้วย
น้องบอกไม่เหนื่อยนะ
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งคุยกัน วางแผนว่าจะเอาอะไรกันดีนะ เราก็จะนั่งคุยกันเลยครับ ก็
ก็ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยเลย
เราก็ได้นั่งพักกันนะ
แล้วก็ถ้าเรา เดินถึงไป ที่แม่น้ำเนี่ยเราก็จะทำการล้างหน้าล้างตาเลยนะตอนนี้เนี่ยร้อนมากๆเลยทุกคน
ใช่
โอ้ย
วันนี้ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะพี่ๆ ถ้าเกิดว่าผู้ชายแรงเยอะเนี่ยผู้หญิงแรงเยอะหรือเปล่าลองถามน้องดูป่ะ
อืม ผมว่าน่าจะแรงเยอะป่ะ
ลองถามดู
ลองถามดูดิ
ว่าเมีย ว่าเมียข้อเนี่ย ไกช่องเนี่ยเมียมึงไกช่องเฉย อะอะไร เขาบอกว่า ไม่ต่างกันนะเหมือนกันเลย
อืมฮึ
ซึ่ง ผู้ชายกับผู้หญิงมีความเท่าเทียมกันหมดเขาบอกอยู่ที่นั่น
อืม
แล้วผู้หญิงทำงานป่ะ
เราถาม
ไม่รู้เลย
จะมีงานเราในเมืองบังบดอ่ะ
ชาวมังบนเนี่ยเขา หาของป่ากินเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แบบเนี้ยยกของแบบคอยทำงานบ้านอะไรพวกเนี้ยยกของเลย
หาผลไม้อ๋อ
ก็พี่ๆสังเกตดูนะ
เหมือนกับคนสมัยก่อนหาของไง
ยุง
ยุงก็ค่อนข้างเยอะเลยทุกคน
โคตรเยอะเลยนะตอนเนี้ยเออลองถามน้องดู
มึงเนี่ยเบิ่มเมื่อเชื่อเมื่อเชีย เบิ่มเมื่อว่าเลอะเบิ่มเมื่อเลอะ เขาบอกว่าเหมือนกันเลยนะเพราะว่าให้ความเท่าเทียม
ก็ทำเหมือนกันนะ ถ้าเป็น โลกมนุษย์ของเราเนี่ยก็จะ
ผู้หญิงอยู่บ้านนะ
ผู้หญิงอยู่บ้านผู้ชายทำงานนะแต่ก็อาจจะมีบางประเทศนะอาจจะมีบางศาสนาที่ ผู้หญิงทำงานและผู้ชายอยู่บ้านอย่างเช่น พวก อะไรอะอิสลามเหรอใช่ไหม
อ๋อใช่นะมันอยู่ในแถบเอเชียนะพี่
ใช่ใช่ แต่ก็ยุคนี้ก็ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะผู้ชายก็ทำงานเหมือนกันนะผู้หญิงก็ทำงานเหมือนกันนะ
มันแล้ว
ถึงจะศาสนาอะไรก็ ทำงานหมดทุกคน
มันแล้วแต่คนมากกว่านะ
ใช่ครับทุกคน โอ้ยุงเยอะมากทุกคนตอนนี้ก็เป็นตุ่มหมดแล้วดูดิ
ปวด
เห็นไหมทุกคน
ปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องอ่ะ
ขอไปเข้าห้องน้ำได้ป่ะ
จัดไป
เอาเลย ตอนนี้พิงปวดท้องนะพี่
เดี๋ยวพีปวดท้องพวกผมก็จะทำการ
อืม
พักโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ
ใช่
เพราะว่าแบตตอนนี้ก็จะหมดละเราก็ต้องการชาร์จสักแป๊บนะเพราะว่าเราก็ได้เตรียม
อืม
power bank มาเหมือนกันนะทุกคน โอเค ยุงก็เยอะครับทุกคนดู
เป็นต้มหมดเลย
พี่เด้เมซ่าเลยกาว่า หรือเบาสิแหละ
แล้วได้ถามไหมว่าเขามีพี่น้องเนี่ยกี่คนเด็กเด็กคนเนี้ย
ลองถามดูดิ
หรือคุยเวโอคุยอะไร เขาบอกว่าเขามีพี่น้องแค่คนเดียวนะ
อ๋อ ยุงเยอะจัด
ได้ผีไปขี้นานเนี่ยวะ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ไม่กัดโคตรเจ็บเลยนะ
น่าจะปวดท้องหนักแล้วมั้ง
ระหว่างทางเดินไหมเนี่ยโดนมดอะไรก็ไม่รู้กัดเจ็บมากเลย
ยุงก็โคตรเยอะ
นั่นก็เป็นเสื้อที่น้องใส่นะก็เป็น กิจนะที่เป็นคนเอามาให้นะ รองเท้าก็กิจนะแต่กางเกงก็กิจก็เอามาให้เหมือนกัน
ใช่ครั้งแรกที่เราเห็นนี้ที่ผมเห็นนะพี่ๆ ครั้งแรกที่เหตุการณ์สุดท้ายที่ผมเห็นน้องคนเนี้ยก็คือ เขาใส่กางเกงสีแดงแต่ผมอะ
แล้วก็ไม่มีเสื้อด้วย
ใช่
ใช่นะ
ผมนำทิ้งไปละ ไม่รู้ว่าถ้าเขาเอาเสื้อผ้าพวกนี้กลับเข้าเมืองไปนี่จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรียกมานี่เรียกมานี่
เรียกว่า เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยดูเด็ก
นี่มานี่มา
ดูเด็กก่อน
มานี่ อะไรวะ
ตัวเหี้ยเหรอวะ
พี่เห็นไหม
ไม่รู้ว่ามันวิ่งไล่ตามมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยแม่ง นี่ใช่ไหม มนุษย์สี่ขาที่ท่านฤาษีบอก
เฮ้ยพี่ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เรียกเขาใกล้มา
อย่าเข้าใกล้นะมึง
เมื่อกี้มันกระโจนเกือบโดน เราเลย
ไปเฮียอะไรมึงไป
อย่าเข้ามา
เกมมันนี่พุเซอร์นะ
มานี่มานี่มานี่
เมื่อทราบมันเกมมันนี่พุเซอร์นะ เกมเพ ระวังเนี่ยเมื่อมันจะมุ่งหน้าไปหาเด็กอะ
ไปหาพี่นู่น
อันนี้มานี่มาอยู่กับพี่
กระเป๋าติด
พิษมันไม่ค่อยมากนะพี่แต่เราต้องระวังไว้
พี่ตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ว่าเนี่ย
ระวังไว้นะระวังเอ้ยดูเด็กด้วยเกตข้างล่างมึง
เฮ้ย ตอนนี้ มันจะมุ่งหน้าไปหาเด็กอย่างเดียววะ
พี่ดูเรียกไว้พี่ดูเรียกไว้ มาดิ
เฮ้ย มันไม่สนใจเราเลยนะ ดูจาก
เหมือนจะแบบที่ท่านฤาษีบอกว่ามันจะมาไอ้ส่วนเนี้ยที่มาเอาเด็กหรือเปล่า
การแสดงท่าทางของมัน ใช่เลยนะ
มันจะไปทางมันวะ จะมาเอาเด็ก งาดิ
มันเหมือนมันพูดไม่ได้นะพี่
มันจะร้องเดี๋ยวนะเราแม่มันทำเสียงคู่อย่างเดียวนะ
มันทำเสียงอย่างเดียวเลย อืม
มันพูดไม่ได้ด้วยไอ้ตัวเนี้ย
ตอนนี้นี่ผมเจ็บขาก็ต้องหายเจ็บขานะพี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ
ถือน้ำไว้น้ำเนี่ยสำคัญ
ใช่ระวัง
ผมเนี่ยต้อง เอากระเป๋าอีกลูกหนึ่งแล้วแหละเพราะผมเอามาดีกว่า เฮ้ย
หยิบไม้วะ
ระวังนะมันจิ้มไม้มันจิ้มไม้
ลักษณะเป็นคนนะพี่ๆแต่ว่าจิตใจมันนะไม่ใช่คนนะ
เราก็ไม่อยากทำ
มันไม่ได้เดินเหมือนคนปกตินะมันใช้มือแล้วก็ขาทั้งสองข้างนั่นเดิน
มาดิมาดิ
เฮ้ย
เจน
ระวังนะมึง
เรา เจนนะชัยเราไม่อยากทำร้ายใครด้วยนะพี่
ได้กับไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราไม่สู้เนี่ย คือไม่ได้นะเพราะว่ามัน
ต้องเอาเลยมั้ง
ชัวร์ ชัวร์
ผมถือกล้องแทนนะ
บ้าอะไรมึง
เดี๋ยวให้กิดไปเอากระเป๋านะพี่
กินล้อไปฟังนู้น
แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบไปที่อื่นดีกว่า
มาดิ อยู่เยอะเลยเกียร์
เฮ้ยอายุไปดูอายุฟังนั่นนะ
อยู่เยอะเลยเกียร์
อยู่ล่างห้อง
กิดมาแล้วพี่กิดมาแล้ว
ใช้ง่ายวะ
มาแล้ว เอาทูวิ่งวิ่งวิ่ง โดนมึง เจนเจนเจน
ระวังหน้านะข้างๆอ่ะ
ถึงมันจะแรงไม่เยอะแต่มันอึดมากเลย โดนฟาดไปหลายทียังไม่รู้สึกเลยนะพี่ เราต้องเดินลงไปทางนู้นแล้ว ใช้คุมกันเด็กด้วย
ไป
ทูเจน
ไป ลงไปนู้น
น้องก็จะอยู่กับผมนะพี่
เยี่ยมมาเช่ารีของพังหลาเยี่ยลงเลยเกียร์
อ๋อ อ๋อ
โลอะไรโลสิ เยอะอยู่นี่เนี่ยมันเจ้าเลยเนี่ยเลยช่องละ
ทูระวังเด็กด้วย โดนใช้
ใช้ตามไหม
ก็เลยช่องละ
โดนพี่
เยอะลงเลย
เดี๋ยวให้ผม
ลากไปนู่นละ
วางของเราไปช่วยด้วย เฮ้ย ทูดูเด็กไว้
นี่พาเด็กนี่ไปก้อนทางนู้นเลย
พาเด็กนี่ไปเลย
ไป
นู่นเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปข้างหน้านู่น
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เดี๋ยวไปข้างหน้านู่นไหม เดี๋ยวไปนู่น
เอ้ยเอ็งอย่าใช้ความรุนแรงก็ได้มานี่ เดี๋ยวอยู่กับโอ้ยเย็บไปเนี่ยนี่มานี่เร็ว ผมก็เจ็บขานะพี่ผมก็ ช่วยเพื่อนบูไม่ได้เท่าไหร่ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย โอ้
ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้อง หาเด็กนี้ไกลๆนะเพราะว่า
โทษนะพี่ ผมเนี่ยเดินกับเพกเลยนะ โอ้จ้า
โดนอะไรมา
มันกระทืบโดนแพ้ผมนะพี่ผมเนี่ย เราก็ออกห่างมาได้ไกลพอสมควรเดี๋ยวเราจะรอเพื่อนๆตรงนี้นะ ออกจ้ะ ผมเนี่ยปวดแผลมากเลยนะพี่ โอ้ย มาแล้วนะพี่ เป็นไงบ้าง
อยู่ทางนี้
เรียบร้อยยัง
ก็เรียบร้อยอยู่ ไป มันวิ่งลงไปด้านล่างอะ
เจน อ่ะ โอ้เจ็บอ่ะ
เอามาเดี๋ยวลองเช็ค มาลีเลย เบอร์เจ้าเนี่ย
เยชาเกิดไปนะ
ว่าใช่
ฮะ
ว่าใช่ ช่วยว่าใช่อย่ามาช่วยด้วย ว่าช่วย
ตอนนี้นี่ ผมเนี่ยเดินกระเพกเลยนะพี่ผมโคตรเจ็บเลย
เดี๋ยวให้พี่นั่งรอก็น้องตรงนี้ก็ได้ ไปทุกเดี๋ยวเราไปก่อน ไปดูข้างหน้าก่อน ว่ามันตามมาหรือเปล่า เดี๋ยววางของไว้ เอาคนละยา ไป
ไปรีบเร็ว
ดูดิร่องรอยการลากของ ผม
ยาวเป็นแถวเลยนะ
ยาวเป็นแถวเลยพี่ โดนผมลากไปจัดการล่างนะเมื่อกี้
ไม่ได้ละ
ตอนนี้ให้ ใช่ ตอนนี้ให้เด็กแอบอยู่กับผีนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันจะตามมาปะ
แล้วมันอยู่ไหนนะ
เมื่อกี้มันวิ่งลงไปด้านล่างนู่นน่ะ ให้เด็กแอบอยู่กับผีก่อนเพราะว่า ถ้าเราไม่มาจัดการมันอีกรอบนึงเดี๋ยวมันตามผีอะ
ไอตัวประหลาดเมื่อกี้
เดี๋ยวนั่งดูตรงนี้ก่อนว่ามันจะขึ้นไหมปะ
ไป ตอนนี้เราก็ต้องมาเฝ้าสังเกตการณ์ตรงนี้นะ เพื่อให้แน่ใจว่ามันยังอยู่แถวนี้มันจะได้ตามเราไปไม่ได้
ที่ผมลากมันมาตีนะแล้วก็ หลายรอบเลยอะตีตีแล้วก็จนมันวิ่งหนีลงไป ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาอีกหรือเปล่า ตอนนี้นำเด็กแอบไว้อยู่นะเพื่อความปลอดภัยพี่
ก็ตามคาดที่ฤาษีบอกไว้นะ จะเจอก็เจอจริงๆเลยนะทุกคนนะ
เขาทำนายถูกจริงๆนะพี่
ช่างวิเศษจริงๆนะฤาษีผู้นี้ เฮ้ยนั่นไงมันมา
พี่เห็นป่าด้านล่างอะ
มาแล้ว
เราจะไม่ส่งเสียงนะพี่ เฮ้ยมันทำเสียงดีป่ะ
ได้ยินดิ มันทำเป็นเสียงอยู่
เสียงที่มันทำเมื่อกี้คล้ายๆเสียงวัวมากเลยนะ
ใช่ใช่
พี่ เหมือนว่ามันจะหยุดแน่นิ่งอยู่ตรงข้างหน้านั่นนะ
มันไม่ไหนแล้วทุกคน
เฮ้ยเนี่ยมันร้องอย่างนี้เมื่อกี้
เห็นปะ
มันน่าจะเจ็บปวดนะที่
น่ามัน วิ่งลงไปด้านล่างแล้ว
แต่มันอยู่ไหนแล้ว
เห็นปะ
นี่ไง
มันหาเราไม่เจอมันจะลงไปด้านล่างแล้วว่ะ
มันทุกคนไปแล้ว เราว่า เราไปกันดีกว่าเพื่อให้
ไป
เวลามันจะได้ไม่ล่าช้าไง
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราเดินทางไปที่แม่น้ำบังบดเลยดีกว่าไป
ครับเราดาวเด็ก
ไป